ศัพท์สอนรวยสนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
เฮ้ย ได้งานแล้ว yes พี่จอยครับ ตอนนี้มีคนมาจ้างบริษัทของเอิร์ธทำ Organize Fashion Show โอ้โห เป็นครั้งแรกของเอิร์ธด้วย พี่จอยมีความเห็นยังไงบ้างครับ แต่เอิร์ธตื่นเต้นมากเลย yes
ถ้ามีความพร้อมและความเชี่ยวชาญก็เห็นด้วยเลยนะคะ ที่จะรับบทบาทเป็น Organizer หรือผู้จัดเตรียมงานค่ะ เพราะว่าธุรกิจ Organizer สมัยนี้เนี่ยทำรายได้ได้ดีเลยค่ะ ธุรกิจ Organizer เป็นธุรกิจที่คนรุ่นใหม่อยากจะกระโดดเข้ามาทำนะคะ เพราะว่างานประเภทนี้ทั้งสนุกสนานและท้าทาย นอกจากนี้นะคะ ธุรกิจ Organizer ของไทยก็ยังได้มีการขยายตัว Go Inter เปิดรับ AEC ด้วยค่ะ มีการจับมือกับนักธุรกิจประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งลาวและเวียดนามทำธุรกิจ Organizer ก็มีนะคะ เพราะประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเจ้าภาพจัดงานระดับโลกมาแล้วหลายต่อหลายงานนั่นเองค่ะ ไม่ว่าธุรกิจ Organizer จะ Go Inter หรือว่าอยู่ภายในประเทศ แต่ถ้าหากรักษาคุณภาพของงานแล้วแล้วก็เชื่อแน่นะคะว่าธุรกิจประเภทนี้จะต้องรวยรวยรวยรับ AEC แน่นอนเลยค่ะ ติดตามชมศัพท์สอนรวยได้ทุกวันจันทร์อังคารและพุธนะคะ ศัพท์สอนรวยและจอยอวัสดาสวัสดีค่ะ